สวัสดีครับ อยู่กับผมอารยกิจกับช่วงอารยะคำคมนะครับ วันนี้ ผมก็จะมาแบ่งปันถึง หนังสือลายแทงนักคิดของศาสตราจารย์ดรเกรียงศักดิ์ จรุงวงศ์ศักดิ์นะครับ วันนี้ในหนังสือของอาจารย์ได้พูดไว้อย่างน่าสนใจนะครับ ในสิ่งที่เราคิดกำหนดสิ่งที่เรารู้ สิ่งที่เรารู้กำหนดความเป็นตัวเรา ความเป็นตัวเรากำหนดวิถีชีวิตของเรา และวิถีชีวิตของเราก็จะกำหนดการกระทำของเรานะครับ ดีหรือไม่ดี ถูกหรือผิดพลาด ย่อมเริ่มต้นจากความคิดนะครับ คิดถูกชีวิตรุ่ง คิดผิดชีวิตผิดพลาด เพราะสมองมนุษย์ถูกสร้างขึ้นมาให้คิดอยู่ตลอดเวลานะครับ แต่ปัญหาของคนส่วนใหญ่นั้นอยู่ที่ คิดไม่เป็นกับไม่คิดนะครับ แต่ผมเชื่อได้ว่าคนอารยะที่นี่เราทุกคน เป็นนักคิดนะครับ เพราะเราอยู่ในสำนักคิด ของ อารยะ อาจารย์ได้เขียนหนังสือไว้หลายเล่มมากนะครับ และผมเชื่อว่าชาวอารยะทุกคนก็กำลังขมักเขม้นในการ อ่านหนังสือของอาจารย์ด้วยนะครับ ก็ยังไงฝากเป็นกำลังใจกับพ่อแม่พี่น้องนะครับ เราทุกคนที่นี่เราจะเป็นนักคิดเดินตามรอยของดรแดนนะครับ และผมอารยกิจนะครับ ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับพ่อแม่พี่น้องชาวอารยะที่อยู่ตามพื้นที่ต่างๆนะครับ ที่กำลัง ทำสิ่งดีให้กับสังคมหรือกำลังทำกลุ่มประเด็นต่างๆของท่านอยู่นะครับ ขอให้ท่านมีพลังในการใช้ชีวิตหรือการไปทำให้กลุ่มประเด็นของท่านนั้นได้กระทบกับสังคมให้กับผู้คนอีกมากมาย ให้เขาได้เห็นถึงพลังความดีที่พวกเรานั้นตั้งใจที่อยากจะขับเคลื่อนที่อยากจะพัฒนาประเทศของเราให้มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นนะครับ และวันนี้ผมอารยกิจขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ